สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนเลยนะครับผม ในชั่วโมงศิลปะนะครับผมพบกับครูเบิร์ตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการวาดภาพรูปร่างยังไงนะครับ ให้กลายเป็นรูปทรงได้นะครับผม เรามาดูภาพแรกกันเลยนะครับ จะเป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยมนะครับ ในการวาดนี้จะวาดได้ทั้งสี่เหลี่ยม จัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับ ว่าครูใช้ปากกาในการวาดภาพตรงลงหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็เลยอาจจะเส้นอาจจะไม่ตรงนะครับ เหตุผลที่เลือกใช้ปากกานะ เพื่อจะได้นักเรียนจะได้เห็นการวาดในการเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม อันแรกนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ในการวาดให้กลายเป็นรูปทรงนะมันจะต้องมีความหนา เพราะนั้นเราจะกำหนดความหนาของสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะครับ โดยการลาก3เส้น นี้นะครับ ให้มีความยาวเท่ากัน มีองศาในการเฉียงเท่ากันนะครับ เมื่อเราได้3เส้นนี้แล้ว นะครับ ให้เราวาดเส้นแนวนอนที่ครูชี้ลูกศรตรงนี้ นะครับ ให้ขนานกันนะครับ ใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับผม สำหรับในกรณีที่นักเรียนยังวาดภาพได้ เส้นได้ไม่โอเคเท่าไหร่นักนะครับผมแนะนำให้ใช้ไม้บรรทัดจะได้ภาพที่สวยสมจริงมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูทำอันนี้ให้ดูเหมือนกันสี่เหลี่ยม ผืนผ้าก็เหมือนกันนะครับ เฉียง3เส้นเท่ากัน อันนี้นะครับความยาวของเส้นเฉียงเนี้ยถ้าเราอยากให้กล่องมีความหนามากขึ้น เราก็สามารถ วาดเส้นตรงนี้ให้ยาวมากขึ้นได้นะครับ และเหมือนเดิมเส้นแนวนอนกับเส้นแนวตั้งตรงนี้ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวางแล้ววาดให้ขนานกันไปเลยนะครับ ขนานกันไปเลย ครูขอลบนิดนึงมันไม่ค่อยขนานเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บอย่างนี้ ครับ จะได้อย่างนี้นะ ถ้าในกรณีที่จะหนาไปอีกด้านหนึ่ง สมมติครูให้ใช้อันนี้ดีกว่า สมมติครูให้หนาไปอีกด้านหนึ่ง เราก็ขีด3เส้นเหมือนกันนะครับ เส้นเฉียง3เส้นความหนาเท่ากันหมด นะครับ และเส้นแนวนอนแนวตั้ง เราก็เหมือนเดิมนะครับ ตามนี้เลย นะครับ ให้ขนานกันเนาะ ตามนี้นะครับในรูปของ สี่เหลี่ยมนะครับผม ครูให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ รูปของสี่เหลี่ยมเนาะต่อไปนะครับจะเป็นในรูปของ สามเหลี่ยมนะครับ รูปของสามเหลี่ยม รูปของสามเหลี่ยม ในสามเหลี่ยมแรกนี้ถ้าครูจะวาดให้เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับ ให้เราเอียงเส้นตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ และอีกเส้นหนึ่ง ให้เฉียงอย่างนี้นะครับผม ไม่เอาอย่างนี้นะ หลายคนครูเห็นวาดอย่างนี้มา และตรงนี้เป็นเส้นตรงไม่เอานะครับ ตรงนี้ต้องเป็น เฉียงนิดนึงนะลูก อย่างน้อยให้เฉียงสักนิดนึง ก็จะดูโอเคมากขึ้น ถ้าเส้นตรงนี้ยิ่งยาว มันจะยิ่งกำหนดความหนาของ สามเหลี่ยม มากยิ่งขึ้น นะครับ ต่อไปกรณีเดียวกันถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะ ให้นักเรียนวาดเส้นแนวนอนมาก่อน นึกถึงแซนด์วิชลูกความหนา เส้นความยาวเท่าไหร่จะหนามากขึ้นเท่านั้น ส่วนข้างล่างเราจะไม่ขีดตรงอย่างนี้นะครับ ข้างล่างเราจะขีดเฉียงขึ้นนิดนึง ให้มีความหนาเท่ากับข้างบนนะ แล้วเราก็ขีดเส้นลงมาให้ขนานกับเส้นนี้ที่ครูขีดลูกศรนะครับ ได้อย่างนี้ นะครับ โอเคไหมครับ เน้นนะครับ ข้างล่างไม่เอาตรงอย่างนี้นะครับ ให้เฉียงขึ้นไปนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะ จะเป็นในรูปของ รูปทรงห้าเหลี่ยมและหกเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมนะครับ ให้นักเรียน ขีดเส้นแนวนอน อย่างนี้นะ อยากให้หนาเท่าไหร่ให้ยาวเท่านั้นนะลูกความยาวของเส้น ต่อไปเส้นที่2ก็ขีดให้เท่ากัน ส่วนเส้นที่3นะครับ ไม่เอาตรงเหมือนเส้นที่1ที่2นะครับ ให้เฉียง นิดนึง นะครับ แล้วส่วน เส้นตรงนี้ที่ครูขีดลูกศรเหมือนเดิมครับ เหมือนกับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลย วาดให้ขนานกัน นะครับ ตามนี้ นะครับ จะได้อย่างนี้นะ โอเคนะครับ ถ้านักเรียนวาดไม่ขนานกันมันจะเป็นยังไง สมมติอันนี้ยังขนานอยู่เนาะ แต่ถ้าเส้นนี้ เราวาดแค่นี้หรือยาวไปเลย หรือยาวไปเลยอย่างนี้ แล้วเราขีดตรงนี้มา มันจะกลายเป็นอย่างนี้นะลูก หรือถ้าขีดเส้นตรงนี้นิดนึง แต่ตรงนี้ลงมา มันก็จะดูไม่สมดุลกัน ดูไม่เหมือนจริงนะครับ ให้พยายามให้ความหนาให้เท่ากันนะลูก อย่างนี้ แล้วก็เส้นตรงนี้ต้องเฉียงเท่ากันนะ ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะลูก นะครับ ในกรณีเดียวกัน ถ้าอยากให้ไปอีกด้านหนึ่ง ความหนาอยู่อีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขีดแนวนอนมา แนวนอนมา อันนี้เฉียงเล็กน้อย แล้วก็อันนี้ขีดตามเส้นตรงนี้ ให้ขนานนะลูกเหมือนเดิม ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีหกเหลี่ยม เหมือนกัน อันนี้นะให้เราขีดเฉียงเล็กน้อย อันนี้ก็เหมือนกันเฉียงองศาเท่ากัน นะครับ อันนี้ไม่เฉียงนะลูก อันนี้จะเป็นตรงมานะลูก อันนี้จะเป็นเฉียงขึ้น นะครับ มันจะได้อย่างนี้ อันนี้ก็ขนานกันเหมือนเดิม นะลูก อันนี้ก็ขนานกับตรงนี้เหมือนเดิมนะ เส้น ครูเอามาอีกรอบนึงอาจจะเร็วไปนิดนึง นะครับอันนี้เฉียงมาก่อน อย่างนี้เส้นนี้ก็เฉียงนะครับให้เท่ากันส่วนเส้นนี้จะเป็นตรงมานะอันนี้จะเฉียงขึ้น นะครับ เฉียงขึ้นในองศาที่เท่ากันนะระหว่างเส้นนี้1 2 3อันนี้ นะครับส่วนเส้นที่4อันนี้จะเป็นเส้นตรงนะ แล้วก็ขีดเส้นแนวนอนให้ขนานกันกับตรงนี้อันนี้เส้นเฉียงให้ขนานกัน นะครับ เส้นเฉียงให้ขนานกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะลูก นี่ก็ให้ขนานกัน โอเคนะ ครูลบใหม่นิดนึง นะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ ตามนี้เนาะ เรียนพอที่จะเข้าใจเนาะ เดี๋ยวครูขอปรับแก้นิดนึง ขอโทษทีนะครับปรับแก้นิดนึง อันนี้นะครับเป็นเส้นเฉียงนะ อันนี้เฉียงเหมือนกันลูก เฉียงเหมือนกันหมดเลย ไม่เหมือนกับห้าเหลี่ยมนะครูขอปรับแก้นิดนึงขอโทษทีนะครับ อันนี้ก็ขนานเหมือนกันนะลูก ขนานเท่ากันหมดเลย นะครับตรงนี้ขนานกันตรงนี้ขนานกันกับเส้นนี้ ที่ครูชี้ลูกศรนะลูก โอเคเนาะ อันนี้คือในส่วนของหกเหลี่ยมนะครับ แก้ใหม่นะลูกให้มันเฉียงเหมือนกันหมดทั้ง4เส้นนะลูก1 2 3 4ตรงนี้นะ ต่างกับตัวของห้าเหลี่ยมนะลูกที่ตรงนี้เป็นเส้นตรง1 2ตรงนี้เป็นเส้นตรงส่วน3ตรงนี้จะเป็นเส้นเฉียงนิดนึงนะลูก ต่างกันนะ ต่อไปนะลูก จะเป็นในเรื่องของรูปทรงกระบอก รูปทรงกระบอกนะครับ ในการวาดรูปทรงกระบอกให้เราวาด ส่วน หัวของกระบอกมาก่อนเลยคือตรงนี้ ส่วนของตรงนี้ นะครับแล้วเราก็ถ้าส่วนหัวของกระบอกกว้างเท่าไหร่ทรงกระบอกนั้นก็จะหนาขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนเส้นตรงลงมาเนี่ย ถ้าเรา วาดสูงเท่าไหร่กระบอกก็จะสูงขึ้นเท่านั้นนะ ต่อไปนะครับเส้นข้างล่างตรงนี้ให้นักเรียน วาดโค้ง ให้เท่ากับเส้นโค้งข้างบนตรงนี้ นะครับจะได้แบบนี้เนาะ อย่างนี้นะครับไม่เอาเส้นตัดตรงอย่างนี้นะครับ เส้นตัดตรงอย่างนี้ ไม่ได้นะครับมันจะดูไม่โค้งไม่มนนะมันดูไม่สมจริงนะครับหรือถ้าเราโค้งเยอะกว่าข้างบน ถามว่าได้ไหมมันได้แต่มันดูความสมจริงมันไม่เท่ากันกับที่เราโค้งเท่ากับด้านบนนะลูกนะ การวาดทรงกระบอกนะครับถ้าเกิด นักเรียนยังวาดทรงกระบอกตรงหัวกระบอกปากกระบอกได้ไม่ดีนักนะให้เราตี สี่เหลี่ยมเพื่อกำหนดเกณฑ์ของมันนะครับ
อ่า
แล้วก็ ใส่ตรงนี้นะลูก ดินสอนะโค้ง โค้งบนโค้งล่าง นะครับแล้วก็ขีดโค้งขึ้นไปอย่างนี้ โอเคไหมครับแล้วก็ลบเส้นตรงนี้ออก นะครับ จะได้อย่างนี้ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของรูปทรงกลม รูปทรงกลม ถ้าทรงกลมเลยจริงๆมันจะให้ มิติเป็นรูปทรงได้โดยการแรงเงาแต่ในนี้นะครับ ครูให้เป็นในรูปของนึกถึงโดนัทกับล้อรถยนต์นะ เราก็วาดความหนาของมันตรงนี้ นะครับ อย่างนี้ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับสลับกันครูวาดผิดแล้วขอโทษทีครับสลับกันนะ โอเคนะ เอาใหม่นะถ้าตรงนี้นะ ครูวาดตรงนี้เป็นอย่างนี้ ด้านนี้ ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะลูกสลับกันเนาะ อันนี้วาดซ้ายตรงนี้ก็ต้องวาดขวาในกรณีกลับกันถ้าอันนี้วาดขวา ตรงนี้ก็ต้องวาดด้าน ซ้ายโอเคไหมครับ เนาะ อย่างนี้นะลูก ใหม่อีกรอบนะวาดจากข้างในก่อนนะข้างในอย่างนี้ ข้างในด้านนี้นะข้างนอกก็ต้องอีกด้านหนึ่งแล้วก็ให้ความหนาเท่ากัน กรณีกลับกันนะถ้าอันนี้มาอยู่ด้านนี้ อีกอันหนึ่งจะต้องวาดด้านไหนลูกด้านนอกจะต้องวาดทางด้านของด้านนี้นะ โอเคนะลูก นะครับ อาจจะดูไม่ชัดเดี๋ยวครูระบายดำระบายทึบๆให้ก่อน จะเป็นอย่างนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็จะมีการวาดเพียงประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ในการเรียนศิลปะนะให้เราลองฝึกกันดูนะครับ ลองฝึกกันดู ฝึกวาดไปเรื่อยๆฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับศิลปะจะวาดสวยงามได้เกิดจากความชำนาญความฝึกฝนบ่อยๆนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูขอจบเรื่องการวาดภาพรูปร่างให้กลายเป็นรูปทรงเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ